ถึงแล้วนะครับโอ้โห วิ่งเพียบเลยครับ เจอลูกโป่งสีชมพูแล้ว เอาละครับเราเจอกวนกันแล้ว
ว้ายสวัสดีค่ะ
นี่พวกลังท้ายของเราครับ ช่วยกันดูแลกันซึ่งกันและกันนะครับ
อย่าลืมกันนะคะหากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพานเฮ้เฮ้หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพานเฮ้เฮ้
โอ้โอ้ นี่
หากพวกเรากำลัง
ทำทำเป็นเสียงใสไปอย่างเงี้ยนะ
อ้า
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ย ย่า
ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ อากาศเย็นใช้ได้อยู่ครับ เจ้าพ่อแฟนซีครับ มากับพี่ตูน นี่ที่จอมบึงไงครับบรรยากาศแบบสุดยอด เออวิ่งไงนะครับ
โอ้ น่ารักมากเลยแฟนซีของเรานะครับ วันนี้มีรางวัลให้ด้วยนะครับแฟนซีเรามีรางวัลให้ด้วยนะครับ เอาละครับกลุ่มหกชั่วโมงกำลังจะผ่านอยู่สตาร์ทต่อไปเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายคือ นะครับหกชั่วโมงขึ้นไปหกชั่วโมงขึ้นไปนะครับนะ กลุ่มสุดท้ายคือหกชั่วโมงนะครับหกชั่วโมงขึ้นไปนะครับ
ก็จะเป็น pacer แฟนซี โอ้โอ้ โอ้ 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 สนุกมากครับ นี่ผู้หลังจะมีเออพี่ลูกเสือมีอะไรจะบอกนะครับ น้องเขา full แรก สุดๆคำว่าสุดๆของเขาคือ barefoot ครับ ตีนเปล่าแล้ว full แรกอีกโหสุดยอดมากลูก เจ๋งจริงๆ นี่ยอดมนุษย์ของเรา เจอกันทุกงานครับ คราวที่แล้วจะทิ้งฉันนะ มาสนุกอีกอันนะ มาเร็ว โอ้ โอ้โอ้ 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 สนุกมากครับ
หนูมาแล้วเด้อ หาน้ำหาเห่ามาให้กินแน่
มีความสุขนะครับมีความสุข
ยังไงแม่
เราวิ่งสู่เส้นชัยโดยสวัสดิภาพนะครับ วิ่งสู่เส้นชัยโดยสวัสดิภาพ เราชาวชุมชนบ้านคลองนะครับก็
ดูคุณยาย
เป็นอย่างที่
มาแล้ว
ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับวิ่งสู่เส้นชัยโดยสวัสดิภาพนะครับวิ่งสู่เส้นชัยโดยสวัสดิภาพ มีความสุขนะครับมีความสุขทุกคนทุกท่าน
โอ้ โอ้
เอาสู้ๆเต็มที่นะฮะโอ้โหชุดนี้มาแนวแปลกเลยครับ เอาสู้เต็มที่นะครับ
โอ้
มาแล้วเชิญแวะดื่มน้ำกันได้
โอ้
ครับสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุด
ไป
ชุมชนสมเนียบ เรามาร่วม ให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกปีนะครับ
งามแล้วนี่ เจะยายบวยแล้วโอ้ย
เจอแล้วเราก็จะไปด้วยกัน
ยายบวยใส่กางเกงไหนป่ะเนี่ย
นั่นไง
เขามากับลูกเขานะครับ มากับลูกลูกใส่ สุดยอดครับ ประมาณสามกิโลครึ่ง ทุกๆห้าร้อยเมตรเนี่ยเขาจะมีกองเชียร์ตลอด โอ้ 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 สนุกมาก โอ้โอ้โอ้ มาอีกแล้ว ทุกๆครั้งที่เราท้อแท้เหนื่อยพี่ตูนจะมา ทุกครั้งที่ถนนเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวพี่ตูนมาอีกแล้ว พี่ตูนไม่เคยจบเลย เขาปิด จราจรร้อยเปอร์เซ็นต์จริงครับ
ยังงั้นเราก็ต้องวิ่งให้คุ้มหน่อยมาฝั่งนี้ด้วยสิคนไหนเขาก็ปิดหมดแล้วอ่ะเออ
นี่คือ <laughs> ใช่ สุดยอดมากเลยอ่ะ
นี่เปิดทางใหม่เลยเรา
เอ้ยเขาปิดร้อยเปอร์เซ็นต์มาทางนี้บ้าง
แบ่งมาหน่อยสิ
น้ำดื่มครับกิโลที่สี่นะครับ โอ้ โอ้ ตอนนี้ คุณลำวิ่งอยู่ที่จอมบึงมาราธอนนะครับ ผ่านมาประมาณห้ากิโลครึ่ง วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ยังหายใจอยู่ มีชีวิตอยู่หัวใจเต้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ส้มแตงโม โอ้ เด็กๆน่ารักมากครับคือต้องตื่นเช้ามากนะเพื่อจะมาทำภารกิจเนี่ยขอบคุณจริงครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ ตรงนี้ดีครับมีที่ทิ้งขยะเยี่ยมมาก โอ้ยฉันเจอเธอแล้ว มนุษย์ลูกโป่งสีน้ำเงิน ฉันเจอเธอแล้วดีใจจัง สวัสดีครับ โอ้ย เจอหกชั่วโมงนาทีเลย
จะแซงจะแซงใช่ไหมครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่ใช่ ฉันมาจากท้ายสุด มากับไอ้แฟนซี โอ้โห มันวิ่งเท่าเพสอะเพสเท่าเดินนะครับ เจอ
ไม่สะใจ
เจอกองเชียร์อีกแล้วครับกิโลเมตรที่สิบกว่าคือเราผ่านมาหนึ่งมินิละ โอ้ โอ้ โอ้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  น่ารักมากครับ
น้ำค่ะ
ขอบคุณครับโลกขอบคุณครับ
ค่ะ น้ำจ้า
กิโลที่สิบสองครับ ให้กองเชียร์ เอ๊ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ตรงนี้ทำที่ทิ้งขยะ น่ารักมากสวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักมาก
แฟนน้องก็ต้องจีบแบบรีบได้อายอดหมดโปรโม้ชั่นแล้วพี่จะเสียใจ
โอ สุดยอด
ก็แค่คำคำทำมึนมึนเดินมาคุยสักหน่อยแค่พูดน้อยๆทำตาปร้อยคอยอยู่นานแล้วไง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ น่ารักมากแตงโมแตงโมเจอละ ขอบคุณครับ แตงโมแตงโมขอบคุณมาก แตงโมหวานชื่นใจครับเจอหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อครับ โอ้คุณหลวงพ่อขอบคุณมากครับหลวงพ่อโอ้ดีใจยังไง เห็นไหมครับ ต้องมาวิ่งถึงได้เจอฟ้าสวยๆแบบนี้โอ้มีแตงโม หนึ่งชิ้นครับ ขอบคุณครับ บอกว่าอะไร คนสวยให้แซงฟรีเจอคนหุ่นดีวิ่งตามคนน่ารักเชิญข้างหากหย่อนยานก็เชิญด้านหลังโหอันนี้เจ็บปวดครับ <laughs> ขอบคุณลูก ขอบคุณครับ ขอกระบาลเลยครับหลวงพ่อ โอ้หลวงพ่อให้ด้วยขอบคุณลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณลูก โอเคครับฟ้าสวยมาก นี่ เจอน้องสเนล เราเคยวิ่งประกบกันมาก่อน ไปช้านะไม่ต้องรีบนะ ลูกบอล กิโลเมตรที่ยี่สิบครับ ต้องกินพลังงาน ในนี้มาเกาะธัญพืชอะไรไม่รู้เยอะเหมือนกันครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท้องว่างก็ กรดไหลย้อนครับต้องต้องกินครับ โอ้ของกินเพียบเลย
ไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นอย่างอยู่ประจำจนเช้าทุกวัน
หลวงพ่อเคาะกระบาลเลยครับ โอ้ขอบคุณครับนู่นนะครับ ขอบจุ โอ้ยพระเจ้า ลูกโป่งสีชมพู
อ้าวเสือพี่ลูกเสือ
อ้า ว สู้ครับ เอ้ยเอ้ยเขามีเช็ค
อ้าว
อ่า
เล็กน้อย โอ้ไม่ยิ่งกว่ามึง
อ่าฉันเจอเธอแล้วโอ้ย โอ้ยกี่ไกลเลยว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นิดเดียวครับ โอ้ย ฉันได้ยินคำว่านิดเดียว มาเกือบสิบกิโล
เสียเวลาไปเสียเวลานาทีกว่าแล้วเนี่ย
กลับตัวแล้วใช้ตรงนี้เท่าไหร่อะครับ ยี่สิบเจ็ดโอ้โห
ลูกเสือหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ฉันเลยอู้ไปในตัว โอ้โอ้อย่าเพิ่งบ่นลูก โอ้ เด็กๆน่ารักทุกคน ขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับเวลาคนบอกอีกนิดเดียวห้ามไปเชื่อเขาเพราะว่าไม่โคตรไกล
twenty-five kilometers in three hours twenty minutes forty-four seconds.
โอ้ยไกลมาก
Minutes fifty-eight seconds.
ตรงนี้คือโรงเชือดหมูครับ ฟังเสียงดิ โอ้ น่ากลัวมาก โรงเชือดหมูอ่ะมันข่มขวัญหนูอยู่ อย่าไปกลัวมันนะ เชียร์หน่อยดิบอกพี่ลูกเสือสู้ๆ
พี่ลูกเสือสู้
ขอบคุณมากรักเธอทุกคนเลยมีเหงื่อนิดนึงเหม็นนิดนึงนะคะเพน
ค่ะแป๊บค่ะ
โอ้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  โอเคไม่ได้ เชียร์หน่อยดิเชียร์พี่ลูกเสือหน่อย ไข่ข้างหลังลูกข้างหลัง ขอบคุณครับ เด็กๆน่ารักมากลูกน่ารักมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
เช้ายังไม่เปลี่ยน
ขอบคุณครับนี่แปดโมงกว่าแล้ว แดดออกส่องตา คุณพ่อยังวิ่งได้อยู่ลูก ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ น่าจะ ผ่านสามสิบสองกิโลมาแล้ว นะครับก็อีกนิดเดียวครับลูก นะครับ เช้าแล้วครับ เดี๋ยวหลวงพ่อรดน้ำมนต์หน่อย น่าจะเปิดเพลงสวดมนต์
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ขอกระบาลเลยครับหลวงพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับมา มาลูกขอบคุณมากครับ น่ารักมาก ขอบคุณลูก มีนวดด้วย กินแตงโมกันครับ โอ้หวานชื่นใจมาก
เร็วจริงๆอะเปล่าอ่ะฝากใจน้องจริงยาวๆเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียวนะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเน้ี่ยเมื่อวานแว้นไปเมืองชน้
หล่อเฟี้ยว โอ โอ
เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถาม
โอ้
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โอ้
ฟอ
โอ้
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เฟี้ยวเลย
เมื่อวานแว้นไประยอง
ขอขอหน่อยพี่
เมื่อวานแว้นไประยองสาวสาวจ้องมองบอกเหมือนคนระยองฮี
ขอบคุณนะครับอุตส่าห์มาเชียร์
เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี
สนุกมาก checkpoint แล้วโหดีใจยัง ตุ๊ดตุ๊ด เอาให้ลุง หลวงพี่รดน้ำมนต์ซะหน่อยครับ
thirty-six kilometers in four hours fifty-three minutes fifteen seconds. Lap time, nine minutes seven seconds.
สามสิบ อะไรลูก ไม่เป็นไรค่ะนี่ พี่ลูกเสือเซลฟี่ได้สบายมากครับ หลวงพี่ครับ ขอกระบาลเลยครับ ไม่งั้นมันไม่ถึงครับ โอ้ยโอ้โหสุดยอด โอ้โหหมู่สิบเอ็ดบ้านโป่งครับ
วันร้องเพลง ละบ้าน
สุดยอดเลยที่นี่แบบทุกคนน่ารักมาก
ละค่ำลงกลางคืนกับบ้านแบกฟืนเราไปไว้สูงไฟ
เต้นกับพี่หน่อย
อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีกับบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพอเล็กใจถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน
เออ เออ อ้า
ปริญญาได้รับมาภูมิใจ
เออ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 
ทำตัวร่างกายทั้งมือไม้ดำดำ
เออ เออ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 
อดทนมานะ
เออ
เขาเป็นเวลาช้านานบอกเอาให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา
เออ เออ เออขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับอีกห้ากิโลลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิดเองครับจะถึงแล้ว ตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้ นะครับ อีกนิดเดียว โอ้ สนุกดีครับแต่ว่ามันก็เริ่มมีแดดไงนะครับก็ร้อนสองกิโลลูก อีกสองกิโลที่ยาวนานมากนะครับ <laughs> Pacer หกชั่วโมงอยู่ข้างหลังเราแล้ว แสดงว่าเราโอเคใช้ได้อยู่
เชียร์เชียร์ข้างหลังด้วยประคองประคองกันมาด้วยเชียร์ข้างหลังด้วยสองคนด้วยด้วยต้องการกำลังใจมากเลยที่ฟุตลงไปนะฮะฟุตลงไปแล้วเห็นไหมครับ กำลังช่วยกันอยู่กำลังช่วยกันอยู่
พี่ลูกเสือ
ตะคิวครับตะคิว
พี่ลูกเสือ
เอาขอทีมแพทย์นะครับทีมแพทย์ไปช่วยนะครับ
อ่า พี่ป๊อกของเรา
สัปดาห์ที่แล้ว
พี่ป๊อกพูดใหม่ นี่ครับ
อ๋อมีคลิปด้วย
ที่ที่สุดของที่สุด
ยินดีด้วยยินดีด้วยกับครูแหลมครับ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เสียชีพอย่าเสียสัตว์
นี่นี่
ตัวอย่างครูแหลมอ่า
ข้างหลังข้างหลังอ่า
ผมถ่ายเอาผมให้ดูนี่ข้างหลังข้างหลังเป็นงี้ เอาเฮ้ยทำไมเป็นหน้าผมอ่ะอ๋อ นี่นะครับ เสียชีพอย่าเสียสัตว์
ไปช้าๆไม่ต้องรีบขอบคุณมากครับพี่ป๊อก
ขอบคุณครับ
ที่สุดของทุกคนครับพี่ป๊อกของเราสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่แรงบันดาลใจของพี่ลูกเสือพี่แจ็คคนสวยของพี่แจ็ค
ขอบคุณครับคุณแหลมขอบคุณ
อ่านะครับนี่นี่นี่
อ่ะดีเจมาเร็วเร็วเร็ว
กำลังใจของเรานะครับมีคุณแม่จูนเนี่ยนี่ทีเจรูปหล่อของเรา
ดีเจรูปหล่อ
พี่แจ้พี่แจ้อ่า ภายในปีหน้านะต้องได้นะ
นี่ ปีหน้า half
เออต้องได้นะครับ ต้องได้นะครับ
ปีหน้า half half half
ครับเอ้นี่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 
นี่นี่คนที่สิบเคแล้ว
นี่นี่ฮะเอ้นี่ผ่านแล้ว
ปีหน้า half กับแม่เหมือนกัน
ในรุ่นเดียวกันไม่มีใครได้นะ
ได้
ทีเจคนเดียวพี่สวัสดีครับนี่คุณแหลมมาแฟนคลับเขาเลยนะครับ
ครับ โอ้ยเขินเลยครับ
เออทุกอย่างเลย
ครับ
เขาไปโกนขนหน้าโค้งหน้าแข้งโอ้คุณ แรงใจของเด็กๆทุกคนวิ่งผ่านที่ไหน เด็กกรี๊ดกรี๊ดลืมพี่ลูกเสือไปเลยเธอแย่งซีนฉันเนี่ย
เด็กดึงตลอด
แล้วเจอกันอีกนะครับ
เจอกันครับ
ครับครับนี่หัวหน้าแก๊งเราครับ หัวหน้าแก๊งเรา โอ้ เจอกัน อุบลนะครับ ห้ามจุนะจุไม่ได้นะพูดกับพี่ลูกเสือโกหกไม่ได้นะครับเพราะถือความซื่อสัตย์เป็นหลัก ดูข้างหลังดูข้างหลัง ไปแล้วลูกบ๊ายบาย